สวัสดีค่ะ เฮ้ วันนี้นะคะเรากลับมาพบกับคลิปไอ้นี่นี่ทำคลิปอะไรอยู่ วันนี้เรามากันในคลิปเห่อนะคะ เดือนพฤศจิกายนแต่แต่งตัวธันวาคมมากค่ะ <laughs> วันนี้นะคะเราทำคลิปในช่วงต้นเดือนธันวาคมนะคะ Merry Christmas แก้วอินเทศกาลนี้อยู่แล้ว ถ้าใครที่ติดตามในช่อง KaewVlog มาเรื่อยๆนะคะ ก็จะรู้ว่าเราอินมาก เพราะว่าเราจะมี Vlogmas นะคะ ทุกเดือนธันวาคมนะคะ วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ โปรโมท KaewVlog ไปในตัวเลย หลายคนอาจจะแบบ KaewVlog คืออะไรวะ มาคลิปนี้คลิปแรกแล้วก็งงมาก KaewVlog คืออะไร KaewVlog ก็คือช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งของแก้วนะคะสำหรับการท่องเที่ยวหรือว่าการเมาส์มอยที่เยอะกว่านี้แล้วก็มีสาระก็ได้เนาะเพราะว่าแก้วรู้สึกปลื้มมากใครที่ติดตามในช่อง KaewVlog แล้วแบบไปตามที่แก้วไปมาคือแก้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันประสบความสำเร็จนะคะล่าสุดมีพี่คนหนึ่งนะคะใน FanPage ส่งมาว่าไปที่เอเชียทิกตามแก้วแก้วรู้สึกว่าเฮ้ยแก มันเป็นสิ่งที่ดี วันนี้ของอาจจะไม่ได้เยอะมากแก้วรู้สึกโอเคอะแก้วโอเคกับมันนะคะไม่ได้เยอะมากมาดูกันที่อย่างแรกกันก่อนเลยนะคะอย่างที่บอกประจำว่าคลิปเห่อประจำเดือนไม่ใช่ประจำเดือน <laughs> งงว่าคลิปเห่อแต่ละเดือนว่าตุลาพฤศจิกาธันวาคมนะคะเป็นคลิปที่แก้วไม่ได้ซื้อของเองนะคะอย่างแรกเราขอนำเสนอ อันนี้ คือเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหี่ยวไปซะก่อนนะคะอันนี้เป็นดอกกุหลาบอะคือแก้วไปงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์แบรนด์ของ P E V O แก้วอ่านถูกไหม P E V O นะคะเขาเป็นดอกกุหลาบจริงนะคะแก้วถือมาจากงานที่เซ็นทรัลเอมบ s ซีนะคะ เหี่ยวแล้วด้วยตัวนี้เป็น brightening serum แล้วก็ตัวนี้เป็น night cream เนาะก็เป็นแบบส่วนผสมของกุหลาบน่ารักจะบอกว่าดอกกุ เออตอนนี้เราอยู่ในช่วงเวลาเย็นๆนะคะเด็กแว้นเขาออกไปหากินข้าวนี่นะคะดอกกุหลาบแบบนี้เฮ้ยสวยมาที่กล่องนี้เลยกล่องนี้กล่องนี้ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยแต่ว่าเดี๋ยวแกะให้ดูก่อนนะคะอันนี้มาจาก นูฟอร์มรานะคะผลิตภัณฑ์ที่ขายในเว็บของคอนวีแล้วแก้วรู้สึกว่าตัวนี้คือใช้โอเคคือแก้วมีแล้วอันหนึ่งนะคะแต่ว่าอันนี้คือเขาส่งมาให้อีกอันหนึ่งนี่นะคะ เปิดมาเป็นอย่างนี้เยี่ยงนี้เลยมีแบบเป็นขวดใหญ่กับขวดเล็กเป็น cleansing แบบน้ำที่มีสองขนาดด้วยกันนะคะเขามากันแบบใหญ่ยักษ์กันเลยทีเดียว Diamond V Fit Mask นะคะเป็นมาร์คที่ช่วย เป็นมาร์คที่ช่วยยกกระชับใบหน้านะคะเขามีตัวนี้มาด้วยเป็น Aqua Pump Intensive Moisturizer นะคะอ่าเป็นมาร์คแบบนี้ ต่อมาคือแก้วรำคาญเสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก อย่างนี้มากเลยอ่ะแต่แบบเดี๋ยวไม่เท่าเทศกาลนะคะใกล้ปีใหม่แล้วนะปีปีหนึ่งผ่านไปโค ตรไวเลยชีวิตเราเนาะนี่นะคะเป็นของ Q Paste อันนี้ก็รีวิวไปแล้วได้มาสักพักคือตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะ อันนี้เป็นแป้งนะคะแก้วใช้เบอร์ เอ็น สอง ใช้ไปแล้วใครที่ดูคลิปจะเห็นกันว่าเราพูดกันไปแล้ว มากันที่ The Face Shop นะคะ The Face Shop คือรู้สึกว่าจะส่งมา สอง ครั้ง จะบอกว่าแปลกมากเดือนนี้รู้สึกว่า Beauty Buffet หายไปนะคะ The Therapy Anti Aging Moisturizing Cream นะคะ ก็ส่งมานะคะ ดูหน้าตาน่าใช้มากเลยเนาะวันนี้ก็เกรงใจผมหน้ามาที่บินของเจ้ด้วยนะคะ รู้สึกรำคาญมากเลย เดี๋ยวเราจะขอเอาไปยัดไว้ตรงนี้ดีกว่า ต่อมานะคะมากันทุกเดือนนะคะสำหรับคามานะคะ เดือนนี้มาก็จัดเต็มเหมือนกันนะคะ แต่คามาเขามีหลายแบรนด์ในเครือของเขา อันนี้เป็น ชื่อแบรนด์ว่าเคยอนนะคะ gel liner นะคะ ปีใหม่นี้ไปไหนกันน่ะ เอออยากรู้ใครใครไปไหนก็พิมพ์บอกเราจะได้ไปตามถ้าเราถ้าเราลงคลิปนี้เร็วเป็นวิตามินน่ะต่างๆ มีสีชมพู มีสีเหลือง มีสีเขียว นี่จะน่ารักกว่าเยอะเลยนะคะ ไม่รำคาญด้วย อันนี้คือเป็นแบรนด์ของ Sanctuary Spa นะคะ อันนี้คือแก้วไปพัทยากับเขามา ถ้าใครที่ตามใน KaewVlog อยู่ก็จะเห็นว่าฉันไปพัทยาอย่างหรูอ่ะ อันนี้เป็นเซตเล็กๆของเขา แต่คือแก้วเคยได้ของเขามาแล้ว เออ ถ้าใครที่ดูคลิปเดือนเดือนตุลานะคะ ก็จะเห็นว่าเราเห่อไปแล้วนะคะของแบรนด์นี้โลชั่นนะคะ ที่เราได้มาวันนั้นเราใช้ไปเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นแบบหอมๆ แต่มันแอบบีบยากนิดหนึ่งตรงขวดอะอยากให้ดมปลดดม ไม่ได้กลิ่นใช่ไหม ไปที่บูธเขามีขายที่บูธทุกสาขา อันนี้เป็น body wash อันนี้นะคะ อันนี้เป็น body butter เป็นขนาดจิ๋วอะสามารถพกพาได้ คือดมกลิ่นนี้แล้วแบบหอมแบบสปา อันนี้เป็น hand cream แล้วก็อันนี้เป็น body scrub นะคะ ก็มีมาสี่ตัวเขามีที่ในห้องน้ำด้วยนะคะ แต่ว่าให้เมคุมิกลับไปหมดเลย เพราะว่ายังไม่เคยลองแบรนด์นี้เลย แต่แก้วมีอยู่แล้วนะคะ มาที่กล่องแดงนะคะ เข้ากับเดือนนี้ของเรามากนะคะ เดือนนี้เราเจอดอกกุหลาบเยอะมากนะคะ แก้วเหมาะใช่ไหมกุหลาบแดงอะสบู่อาบน้ำแหละทั้งหมดเลยนะคะสี่กล่องสี่เขาเรียกว่าสีอะไรคะทุกคนกดเรียก สี่สี่สี่ขวด อ่าสี่ไม่ใช่สี่กระปุกสี่กระป๋อง something ครีมอาบน้ำ Imperial Leather นะคะ Softly Softly อันนี้คือกลิ่นเขานะคะ แล้วก็สีแดงเป็นกลิ่นคลาสสิก สีแดงคลาสสิก สีนี้เป็น White Princess อาบแล้วจะเป็นเจ้าหญิงนี้ Aqua Fresh ก็คงจะแบบสดชื่นสดชื่นมาว่าสบู่อาบน้ำเยอะมากนะคะตอนนี้ เออแล้วเป็นคนอาบน้ำวันละครั้งก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าเฮ้ยมีเยอะขนาดนี้จะใช้หมดไหม อันนี้น่ารักมาก อันนี้เป็นของ The Face Shop นะคะ เธอดูเป็นแบบอย่างนี้เลย เป็นลายแบบขาวๆ อันนี้คือ นี่นะคะ เขาชื่อว่า Around the World Paris มันคือเซตอะไร อ๋อ เป็นมาร์กนะคะ มาร์กสองแผ่นแบบนี้ นี่เป็น Cleansing Foam Mousse นะคะ เป็นสีแบบชมพู น่าจะมาร์คข้าวเออนี่มาร์คข้าวมาให้สองแผ่นนะคะ อยู่ในนี้ อันนี้นะคะเป็นแบรนด์ cushion นะคะซิลวี่อ่ามี เอส พี เอฟ ห้าสิบนะคะ cushion ก็เยอะออกใหม่หลายแบรนด์มากนะคะ ใช้ไม่ทันกันเลยทีเดียว แก้วเข้าไปที่ Unilever ไปรับของขวัญนะคะ ในการทำงานของเราเราก็ต้องมีของขวัญปีใหม่นะจ๊ะ มีกระเป๋าสีเขียวแบบนี้น่ารักเลย แล้วตัวนี้เป็นตัวที่ทาง Unilever รู้สึกว่าจะขายดีสุดนะคะ อันนี้คือมากิพัทก็เป็นแบบว่าอาหารอาหารมันเป็นคล้ายๆแบบพวกแบรนด์วีต้าที่บำรุงหลายๆอย่างนะคะ อันนี้เอาไปแช่ตู้เย็นแล้วมันจะเป็นขวดแบบนี้ อันนี้เป็นไซส์เล็กนะคะ คือนะคะมีทั้งหมดหกขวด ขวดหนึ่งคือกินได้สองครั้ง เขาบอกว่าบำรุงสายตานะคะ แล้วแก้วก็เลยเออลองกินดูถ้ามันโอเคเราก็จะซื้อกินเองบ่อยๆนะ แล้วก็มีส่วนลดด้วยเพราะว่าเราทำงานกับบริษัทนี้อยู่นะจ๊ะ มันโอเคยังไงถ้าใครที่ใช้สายตาเยอะๆ เช่นดิฉันนั่นเองนะคะ คือตัดคลิปวันละหลายร้อยคลิป อันนี้ก็เวอร์ไปนะคะ ตัดคลิปบ่อยมากนะคะ คือมันเป็นแบบส่วนผสมของอะไรนะ ตระกูลเบอร์รี่ อันนี้เป็นแบรนด์ชื่อว่าเซฟนะคะ เอส อี พี เซฟนะคะ คืออันนี้แก้วไปงานอีเวนต์แล้วก็ได้มาแต่ว่าเขาส่งตามมาทีหลังนะคะ อยากจะบอกมากเลย ว่าฟินโคตรนะคะ เจอพี่บี้กอดอะ <laughs> คือบี้อะแฟนกุ๊บกิ๊บอะถ้าใครไม่รู้จักไม่ใช่บี้เดอะสตาร์ไม่ใช่นะ เออ คือบี้แฟนกุ๊บกิ๊บบี้บี้ เค พี เอ็น นะคะ เราโดนเขากอดเราก็เลยหลงรักเขาชั่วขณะนะตอนนั้นผ่านมานานแล้วนะคะ ก็เริ่มลืมแล้ว เป็นแบรนด์ที่ของเกาหลีอีกแหละ แต่ว่ามันเป็นของที่ค่อนข้างจะแปลกนิดหนึ่ง Silver Pack นะคะ แล้วก็เอ้ยชื่อเหมือนกัน อ่ะ อันนี้เป็น บี บี Stick แล้วก็อันนี้เป็นตัวแป้ง น่าจะเป็นแป้งเนาะ เป็นแพ็กเกจอย่างนี้ แต่จะบอกว่าราคาของเขาอ่ะเป็น rate ที่แบบเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างสูงนิดหนึ่ง high นิดหนึ่ง ตัว บี บี Stick ก็รู้สึกว่าจะแบบเกือบ สองพัน นะ อย่างละ สองพัน นะคะ คือ บี บี Stick คือเขาเคลมมาอย่างอย่างดีงามนะ นี่ตัวนี้เขาเป็นอย่างนี้ เป็นผลิตภัณฑ์ของเกาหลี ตอนที่ไปคือดูแต่หน้าพี่บี้ sorry จริงๆ เขามีฝั่งเดียว <laughs> เขามีฝั่งเดียวอยู่ นี่เขาจะเป็นอย่างนี้ เป็นเหมือนไฮไลท์ได้อะ จะลองปาดให้ดูก่อน นี่มันจะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ อาจจะขาวกว่าผิวแก้วหรือเปล่า ยังไม่ได้ลองใช้เลย ต่อมานะคะ อันนี้เป็นของเมเลกาฉันได้ packaging ใหม่มาแล้ว ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นนะ อันนี้เป็น Lovely Shimmer นะคะ Makeup Base ตัวนี้รีวิวไปแล้วนะคะ เป็น base เขียว แพ็กเกจใหม่ของ Blush On ชั้นอีนี่คือแพ็กเกจเก่าแล้ว อันนี้คือแพ็กเกจใหม่ แพ็กเกจเก่ามันจะเห็นชัดๆแบบนี้นะคะ คือเยินอะคือแบบไม่ต้องพูดอะไรมาก คืออินมาก ของเรามันคือ Sweetie Cheek เบอร์หนึ่งศูนย์สองละกันง่ายๆ คือไม่ต้องอ่านเป็นภาษาปากีสหรอกแม่งนี่เลย เขาเคลมว่าคุณสมบัติเหมือนเดิมแค่แบบเปลี่ยนแค่ตรงนี้ให้มันไม่ใสแค่นั้นเองที่จะอวดมีแค่นี้นะคะอันนี้นะคะแก้วไปงานของฟิลิปเวนมานะคะคือเขาเป็นคลับสุขภาพสำหรับอย่างเราเราก็ไม่แน่ใจว่าจะเข้ากันได้ไหมก็แล้วแต่เนาะถ้าใครมีกำลังเนาะราคาแสนต้นๆเองนะคะถ้าใครที่จะเข้าของเขาแต่พี่ตูนนะคะพี่ตูนี่เอ่อแปดสิบสามถ้าใครที่ติดตามพี่เขาคือเขาอะเคยเข้าไปในนี้เขาบอกว่าเฮ้ยมันดีมากคือมันเป็นคลับสำหรับผู้หญิงที่เข้าไปแล้วมีทุกอย่างถ้าใครที่อยากจะออกกำลังกายมีใครที่อยากจะดูแลผิวพรรณมีใครอยากกินอาหารสุขภาพมีคือมันเป็นเหมือนแบบศูนย์รวมสำหรับผู้หญิงไม่มีผู้ชายผู้ชายเขาไม่ได้นะคะมีแค่ผู้หญิงอย่างเดียวแต่ว่าที่แก้วได้คือตุ๊กตาหมีอ่ะ อันนี้อะไรแก้วยังไม่ได้เปิดดูน่าจะเป็นกระเป๋าอันนี้เป็นแบรนด์รีจูนที่เขาแบบร่วมกับทางลิปเวนนะคะแก้วต้องไปอ่ะคือแก้วอยากเข้าไปข้างในอยากรู้ว่ามันสวยแค่ไหนแต่ว่าเข้าไปแล้วเขาไม่ให้ถ่ายอะไรห้ามใช้กล้องเออมันเก๋ตรงนี้ ซี ซี เอ็ม นะคะ Facial Treatment นะคะเอ่อ แปดพัน กว่าบาทแล้วก็ตัว V อะไรเนี่ย Body Treatment นะคะอีก เจ็ดพัน ก็คือรวมเป็น หมื่นห้าพัน กว่าบาทรู้สึกว่าสักครั้งในชีวิตควรเข้าไป นะคะเขามีที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วก็ราชดำริของ จี บัน ดอท คอม นะครบรอบแปดปีกับทาง จี บัน ถ้าใครที่ติดตามใน KaewVlog ก็จะเห็นว่าเราไปงานมาแล้วดีใจมากที่หลายๆคนมาขอแชะรูปเคยรู้สึกว่าตัวเองแบบคือก็มีหลายคนมากแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆที่มาทักกันหลายๆคนที่มาทักหลังไมค์ว่าเจอแต่ไม่กล้าทักดิฉันนะคะทักได้ถ้าใครที่ไปเจอกันข้างนอกขาใหญ่ๆถ้าจำหน้าไม่ได้ดูขาว่ะอ่าอันนี้เป็นของเภสัชนะอาจจะให้ดูว่าในข้างในเป็นอะไรอ๋อลิปมันเภสัชจะบอกว่าเขาออกเป็นแบบนี้แล้วเป็นแพ็กเกจที่ใครๆก็ใช้ได้ที่สุดของเภสัชเนาะถ้าใครที่จำได้อ๋อแบรนด์อะไรต่างๆที่บางอย่างแก้วอาจจะไม่รู้จักก็กระดาษซับหน้ามันจีบานนะคะบาทสงสัยไว้ดาวน์โหลดนู่นนี่นั่นคอลลาเจนด้วยแลคตาซิดนี่เยอะมากนะมีหลายอันมากเลยก็ซิต้าขนาดจิ๋วมากอะคือทาขาแก้วไม่พอ น่ารักอะคือดู เฮ้ยแลคตาซิดเยอะมากนะคะอันนี้เป็นโปรเมดโปรเมดโปรเมดนะคะคือเขาไปหาซื้อที่ไหนหรือว่ามันเป็นแค่แบบขนาดทดลองอันนี้วัสลีนขนาดจิ๋ว เฮ้ยตัวเนี้ยคือวัสลีนใช้ดีเนาะแต่ก่อนอ่ะมันเป็นอ่าครีมที่เอ้ยมันเป็นครีมทาตัวที่เขาฮิตกันมากว่ามันทาแล้วมันผิวขาวขึ้นนี่ของทาร์ตด้วยอ่ะ หูมีโดฟโรออนอันนี้เป็นถุงที่แบบไปไหนก็ได้มีทุกอย่างมีแลคตาซิดมีลักเอออาบน้ำได้ด้วยเลยนะคะในคราวเดียวกัน cleanser แล้วก็ scrub แล้วก็เป็นมาร์กในตัวเดียวกันบีเฟต้าขนาดแบบนี้เฮ้ยขนาดแบบนี้ก็โอเคนะนี่ก็ อาร์ เอ็ม เค แล้วก็มี Origin ด้วยยู Origin ขนาดไซส์เล็ก Innisfree The Body Shop ก็ยังมาเลยอะก็นี้เป็นมาร์กหน้านะคะ แล้วก็อันนี้เป็นของวัตสันวัตสันก็มาทาเล็บด้วยยาทาเล็บของ Golden Rose เป็นแบรนด์ Color Kit นะคะ มันคืออะไรอะ มันคือลิปสติกลิปควิกเอ้ยเดี๋ยวดูสีเดี๋ยวลองสวอตให้ดูนี่เฮ้ยสียังสวย เนี่ยค่ะนี่นะคะอย่างสุดท้ายเป็น Golden Rose อีกแล้ว มีกระจกจีบันน่ารักดีเนาะ Long Wearing Lip Gloss ไม่เคยทาลิปสีน้ำตาลเลยอะ ลองทาดิ อ๋ออันนี้รู้สึกว่าจะแบบเขาจะให้จับตอนสุดท้ายแล้วก็ได้มานะคะแบบนี้ เฮ้ยแต่อันนี้น่าลองเนาะ นะเราอยู่จนงานเลิกเราบอกเลยเมื่อกี้นี้พลาดไปยังไม่หมดนะคะเหลืออีกสองอย่างสุดท้าย เป็นของลูเซียนะคะอันนี้เป็นกูต้าที่แก้วได้มาเมื่อต้นเดือนกลางๆเดือนมั้งแล้วแก้วลองไปอันนี้เหลือแต่กล่องแล้วนะคะก็ถ้าใครที่เห็นก็คงจะเห็นแล้วว่าเราพูดถึงนางไปแล้วเรียบร้อยเป็นเบสของชินโซเรามีกันสามสีเลยอันนี้ก็พูดถึงไปแล้วแหละแต่ว่าเราเอามาเห่อรวมๆอันนี้เป็นเบสเขียว หน้าตาเป็นแบบนี้หาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตเดือนนี้ค่อนข้างจะน้อยนะไม่เยอะเท่าเดือนที่แล้วคอไม่แห้งรู้สึกว่าคอ alert ตลอดเวลาหวังว่าทุกคนจะชอบกับคลิปวิดีโอนี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แก้วทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะปีใหม่นี้ทำรายการโปรดบอกนะคะแล้วก็อยากให้ลองตัวไหนก็โปรดบอกวันนี้ขอตัวลากันไปเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าดีกว่านะคะวันนี้ลากันไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Merry Christmas ด้วยแหละ เออไปไหนกันโปรดบอกนะคะไปเที่ยวไหนกันโปรดบอกเราจะได้ไปเที่ยวตาม ไปแล้วบ๊ายบาย